My brothers. Let's go! My stupid heart. Don't know. I tried to let you go. So
นักมวยเขมรโพสต์เศร้าเตรียมอำลาครูบาอาจารย์ที่ประเทศไทยหลังถูกยกเลิกแมตช์กระทันหัน รับพรุ่งนี้คงต้องกลับบ้านแล้ว ก็หวังว่าจะไปได้งานที่เขมร ไม่รู้สมเด็จวุ้นเส้นจะเห็นคุณค่าของคนในประเทศตัวเองได้เท่าฝรั่งมังค่าหรือเปล่า พี่น้องครับพรุ่งนี้ผมไม่ได้ลงแข่งแล้วนะครับ ใช่ ผมเหนื่อย และใช่ พวกคุณก็คงไม่ต้องถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น พวกคุณรู้ดีว่าตอนนี้คนไทยกับคนเขมรกำลังทะเลาะกันอย่างหนัก นักมวยเขมรอย่างผมกำลังมีปัญหาอย่างหนักในการทำมาหากินที่นี่ นั่นคือโพสต์ของจันนาเชน นักชกชาวเขมรที่ทำมาหากินอย่างสุจริตอยู่ในประเทศไทยมาหลายปีแล้วนะครับ ได้ออกมาโพสต์ว่าตอนเนี้ยตนเองจะไม่ได้แข่งขันมวยในรายการของวันพรุ่งนี้แล้วนะ เพราะว่าอยู่ดีๆก็ถูกถอดชื่อ แต่เจ้าตัวก็เข้าใจนะ แล้วก็โพสต์ว่าทุกคนก็คงรู้แหละว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเจ้าตัวถึงไม่ได้ไปต่อ ทำไมเจ้าตัวถึงไม่ได้ชก เจ้าตัวออกมาตัดพ้อว่าเฮ้ยการเป็นนักมวยเขมรที่มาทำมาหากินอาชีพสุจริตในประเทศไทยตอนนี้ลำบากเหลือเกิน เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนไทยกับคนเขมรมันมีปัญหากัน ล่าสุดนะครับ ตอนนี้เจ้าตัวได้เก็บของแล้วก็เตรียมตัวที่จะเดินทางกลับไปกัมพูชาพร้อมโพสต์ซึ้งลาหัวหน้าค่าย ค่ายชอรัตนชัยจังหวัดระยอง แกได้โพสต์ออกมาว่าลาก่อนครูของผม ลาก่อนครูของผมไปลุยกันที่กัมพูชาครับ ซึ่งเป็นการตัดสินใจเดินทางกลับไปบ้านเกิด เพราะว่าไม่มีเวทีไหนในประเทศไทยที่จะอนุญาตให้ชาวเขมรเข้ามาชกอีกแล้ว ซึ่งมันก็ค่อนข้างสมเหตุสมผลนะ เพราะว่าถ้าหากว่าใครยอมให้คนเขมรขึ้นเวทีตอนนี้พร้อมรับทัวร์ประเทศไทยลงอย่างหนักแน่นอน เอาเป็นว่าน่าเห็นใจนะ นักชกชาวเขมรให้มองเป็นรายบุคคลละกันที่เขาก็ตั้งใจมาทำงานหากินสุจริตเขาก็คงไม่ได้อยากมีเรื่องมีราวอะไรกับคนไทย แต่สำหรับใครที่มันปากแจ๋วใครที่มันปากดีเงี้ยอันนั้นเราก็พร้อมวอกันเต็มที่สำหรับหัวข้อนี้ผมยอมรับว่าก็มีสงสารบ้างนะครับ ลึกๆรู้สึกรู้สึกเห็นใจ แต่แล้วมันยังไงจริงไหมก็ในเมื่อคนของประเทศคุณเนี่ยปากดีกันเหลือเกิน แต่มันมีเหตุอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมโคตรคาใจแล้วโคตรแค้นแทนนักมวยชาวเขมรคนนี้นะครับ นักมวยเขมรท้องถิ่นไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมาก เป็นนักมวยธรรมดาธรรมดา แต่ว่าเขาเป็นชาวเขมรแท้ๆ วันหนึ่งเนี่ยพอมันเกิดปัญหาระหว่างไทยกับเขมรเกิดขึ้นแล้วเขาไม่สามารถทำมาหากินต่อไปได้เนี่ย เฮ้ยทำไมพวกคุณรัฐบาลเขมร ประชาชนเขมรหรือว่าคนรวยเขมรทำไมอ่าไม่เข้ามาสนับสนุนไม่เข้ามาช่วยเหลือทำไมคราวนี้ไม่เห็นมีการตั้งกองทุนเพื่อระดมทุนบริจาคให้นักชกชาวเขมรที่อยู่ในไทยล่ะ นักชกชาวเขมรที่อยู่ในไทยเนี่ยมีหลายคนมากนะครับ แล้วแต่ละคนเวลาไปต่อยเนี่ยไฟหนึ่งเขาได้หลักหมื่นเองนะ ได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะเขา ไม่มีชื่อเสียงและเขาไม่ได้ต่อยไฟใหญ่ไงเพราะฉะนั้นมวยเป็นกีฬาที่ต้องใช้ร่างกายเข้าไปแลกมันใช้ร่างกายหนักมากนะเพราะว่ามวยไทยเนี่ยมันชกกันถี่เออถ้ากัมพูชามีปัญญามีเงินสามารถโอนเงินไปให้นักชกชาวบราซิลได้มากถึงสิบเจ็ดล้านบาทตอนนี้ยอดบริจาครวมกันได้สิบเจ็ดล้านบาทแล้วนะครับพี่น้องนี่ขนาดว่านักชกบราซิลเนี่ยยังไม่ได้รับสัญชาติกัมพูชาอย่างเป็นทางการเลยนะแต่มีเงินระดมบริจาคกันให้สิบเจ็ดล้านบาทแล้วในขณะที่ค่าจัดการแข่งขันซีเกมเนี่ยสรุปแล้วมียอดบริจาคแค่แสนสองแสนเองแต่สำหรับนักมวยเขมรสัญชาติเขมรแท้ๆเนี่ยที่ไม่ได้มีชื่อเสียงยิ่งเลวร้ายไปใหญ่ไม่มีใครในบ้านเมืองของเขาเนี่ยมารองรับมาดูแลคนกลุ่มนี้ปล่อยให้เขาต้องมารับหน้ารับชะตากรรมด้วยตัวของเขาเองเออแล้วแบบนี้ประเทศชาติมันจะมีโอกาสพัฒนาได้ยังไงก็ในเมื่อบุคลากรของประเทศคุณเนี่ยซึ่งเขาก็เป็นบุคลากรที่มีฝีมือนะใช่ไหมเขาเป็นบุคลากรที่ต่อยมวยได้เป็นนักมวยเป็นนักกีฬาสามารถแบบว่าผลักดันให้ก้าวไปสู่การแข่งขันที่ก้าวขึ้นไประดับโลกได้ในอนาคตแต่รัฐบาลเขมรคนรวยเขมรกลับใช้เขาแบบทิ้งทิ้งขว้างๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไม่ดังเหรอครับหรือเพราะว่าอะไรหรือเพราะว่าเขาไม่มีชื่อเสียงเหรอหรือเพราะว่าเขาไม่เคยโจมตีมวยไทยหรือเปล่าใช่ไหมพอใครสักคนหนึ่งยิ่งเป็นต่างชาติมาโจมตีมวยไทยคุณก็ไปยกยอเขาพอใครสักคนหนึ่งบอกว่าเขมรนี่แหละของจริงไทยมันของปลอมคุณก็ไปยกยอเขาแต่คุณกลับไม่ได้สนใจไอ้เนื้อแท้ที่มันสำคัญของมวยมวยเนี่ยคุณต้องสนับสนุนคุณต้องมีแมตช์ให้ชกคุณต้องมีโปรโมเตอร์เข้ามาจัดการแข่งขันนี่ต่างหากที่เป็นหัวใจสำคัญที่มันจะสามารถพัฒนานักมวยจากระดับท้องถิ่นไปสู่ระดับโลกได้แต่คุณกลับไม่ทำคุณกลับไม่สนใจคุณไปเอามันแค่เปลือกโอ้โหสนใจกันที่ใครด่ามวยไทยได้แสบกว่ากันสนใจกันที่ใครด่ามวยไทยได้สะใจกว่ากันสุดท้ายมวยกุนขแมร์เนี่ยมันก็จะไม่มีทางพัฒนาไปมากกว่าที่มันเคยเป็นอยู่หรอกมันก็จะอยู่ระดับนั้นไม่ต่างอะไรจากโบกตออกมาลำลำลำเต้นเต้นสายหน้าสายหัวดุกดิกดุกดิกแล้วก็บอกว่าเนี่ยคือ martial art อันสุดยอดของโลกใบนี้ให้ชาวโลกเขาได้คำขันกันสุดท้ายมันก็จะวนๆอยู่แค่นี้เพียงเพราะอะไรเพียงเพราะว่าคุณน่ะไม่มีสมองที่เข้าใจว่าตกลงแล้วการพัฒนามันคืออะไรเข้าใจแหละว่าสิ่งนี้มันต้องเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดส่งทอดรุ่นต่อรุ่นเออในเมื่อบรรพบุรุษคุณไม่ได้ทิ้งอะไรไว้คนที่ทิ้งนครวัดไว้ก็ดันเป็นบรรพบุรุษที่มาจากอินเดียเพราะฉะนั้นบรรพบุรุษที่แท้จริงของคุณเนี่ยไม่เคยทิ้งอะไรไว้ให้คุณเลยก็เลยไม่แปลกใจเลยว่าเฮ้ยทำไมคนเขมรส่วนใหญ่ถึงไม่มีกระบวนการคิดที่มันจะสามารถพัฒนาต่อยอดไปได้กว่านี้ ฝากเถอะเห็นใจนักมวยเขมรที่เขาหากินสุจริตบ้างตอนนี้ได้ข่าวว่าอ่ากำลังจะกลับบ้านกันหลายคนแล้วนะเหลืออยู่ไม่กี่คนในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเอาเข้าไปแล้วก็เอาไปโปรโมทไปจัดให้มันเป็นเรื่องเป็นราวซะเถอะทำดีๆทำดีๆแล้วก็โปรโมทกุนขแมร์ดีๆแล้วก็อย่ากลับมาเคลมประเทศไทยด้วยนั่นแหละครับเส้นทางที่จะสามารถผลักดันกุนขแมร์ไปสู่ระดับโลกได้อย่างแท้จริงใช้เวลาหน่อยเหนื่อยหน่อยเพราะว่าอะไรเพราะของจริงมันต้องลงทุนลงแรงมันต้องมีเวลามวยไทยกว่าจะได้รับการยอมรับมาเนี่ยเกือบสี่สิบปีเราโปรโมทอย่างต่อเนื่องมาสี่สิบปีเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยประเทศญี่ปุ่นแต่ชอบเอามวยไทยไปชกเพราะว่าอะไรชื่อเสียงมันเป็นมวยรองเอามวยไทยไปชกแต่สุดท้ายมวยไทยก็สามารถพลิกล็อกหลายต่อหลายครั้งหลายต่อหลายรอบจนเริ่มมีกระแสจนเริ่มสร้างชื่อได้มันไม่ใช่แค่เอกชนทำรัฐบาลก็ต้องทำด้วยรัฐบาลโปรโมทการท่องเที่ยวโปรโมทมวยไทยไปยังละตินอเมริกาไปยังยุโรปจนสุดท้ายมวยไทยได้ไปเกิดอยู่ในละตินอเมริกาจริงๆอยู่ในบราซิลนี่มวยไทยดังมากในยุโรปก็เหมือนกันมวยไทยก็ดังมากแต่มันไม่ใช่ว่าทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้มันเห็นผลประเทศไทยทำมาสี่สิบปีกว่าวันนี้มันจะผลิดอกออกผลเพราะฉะนั้นกุนขแมร์อยากให้โลกรู้จักมาเกาะกระแสมวยไทยนี่มันไม่ปังนะครับสุดท้ายคนเขาจะชังแล้วมันจะพังเอาเพราะฉะนั้นเชื่อผมเลิกเกาะกระแสแล้วค่อยๆทำค่อยๆคิดให้กินข้าวทีละคำให้ทำทีละอย่างให้ย่างทีละก้าวนั่นแหละถึงจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องทำลัดขั้นตอนสุดท้ายมันจะล้มมันไม่ใช่แค่เดินได้นะมันจะล้มแล้วสุดท้ายมันจะพังทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไว้มันจะพังฝากด้วยฮุนเซนวุ้นเส้นเออเดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับคลิปนี้รู้สึกเศร้าใจแทนนักมวยเขมรเฉยๆทำไมคนที่เขาตั้งใจทำมาหากินกลับไม่ได้รับไม่ได้รับการดูแลจากรัฐบาลดีๆแต่กลับกลายเป็นคนที่ปากแจ๋วเป็นชาวต่างชาติที่ปากแจ๋วเท่านั้นเหรอที่มันถึงจะได้รับการช่วยเหลืออย่างดีจริงไหมครับฝากไว้ให้คิดนะวุ้นเส้นคิดหน่อยเดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับขอบคุณครับนักมวยเขมรโพสต์เศร้าเตรียมอำลาครูบาอาจารย์ที่ประเทศไทยหลังถูกยกเลิกแมตช์กระทันหันรับพรุ่งนี้คงต้องกลับบ้านแล้วก็หวังว่าไปได้งานที่เขมร ไม่รู้สมเด็จวุ้นเส้นจะเห็นคุณค่าของคนในประเทศตัวเองได้เท่าฝรั่งมังค่าหรือเปล่า
It's my brothers. Let's go! My stupid heart. Don't know. I tried to let you go. So many.